Welcome back Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและรีวิวแบบเจาะลึกเครื่องบินขับไล่ F-16AM ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2025 โดยเฉพาะในประเทศไทยที่เพิ่งมีการอัปเดตข้อมูลเรื่องสมรรถนะและราคาที่หลายคนรอคอย F-16AM นับว่าเป็นหนึ่งในตระกูล F-16 Fighting Falcon ที่มีการปรับปรุงและอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง F-16A B เพื่อให้ตอบโจทย์การรบสมัยใหม่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ใหม่ระบบอาวุธที่แม่นยำยิ่งขึ้นไปจนถึงสมรรถนะในการบินที่พัฒนาให้เหมาะกับทั้งภารกิจทางอากาศและภาคพื้นดินสำหรับประเทศไทยนั้น F-16AM ถือว่าเป็นเครื่องบินที่น่าจับตามองมาก เพราะไทยเองเคยใช้งาน F-16 ในหลายฝูงบินมานานแล้วการเข้ามาของ F-16AM จึงเป็นเหมือนการต่อยอดและการ refresh กองทัพอากาศไทยให้พร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี 2025 โลกกำลังเผชิญสถานการณ์ตึงเครียดในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นในทะเลจีนใต้หรือความขัดแย้งระดับโลก กองทัพต่างๆจึงต้องเร่งพัฒนาสมรรถนะการรบของตนเอง และ F-16AM ก็คือหนึ่งในคำตอบที่หลายประเทศ รวมถึงไทยกำลังเลือกใช้จุดเด่นของ F-16AM คือการอัปเกรดระบบเรดาร์ and APG 66 ที่ปรับปรุงใหม่ให้สามารถตรวจจับได้ไกลขึ้นมีความสามารถในการติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน และยังทำงานได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะในสภาพอากาศเลวร้ายหรือพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวนสูง ระบบอาวุธที่รองรับก็ถูกพัฒนาให้เข้ากับอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็น AIM 120 AMRAAM ที่ใช้ในการโจมตีเป้าหมายทางอากาศหรือ JDAM ที่ใช้ในการโจมตีภาคพื้นดินทำให้ F-16AM กลายเป็นเครื่องบินขับไล่แบบหลายภารกิจที่แท้จริงเมื่อพูดถึงสมรรถนะการบิน F-16AM ยังคงเอกลักษณ์ความคล่องตัวสูงของตระกูล F-16 ด้วยโครงสร้างที่ออกแบบมาให้สามารถทำการบินผาดแผลงได้ดี สามารถขึ้นบินได้รวดเร็วและยังประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่หลายลำน้ำหนักบรรทุกสูงสุดกว่า 7,700 กิโลกรัมทำให้สามารถติดตั้งอาวุธและเชื้อเพลิงเสริมได้เพียงพอต่อภารกิจระยะไกล ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ยังคงอยู่ที่ประมาณแมท 2 หรือราวๆ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วพอสำหรับการเข้าสกัดหรือการโจมตีอย่างแม่นยำสำหรับประเทศไทยแล้วการมี F-16AM หมายถึงการได้เครื่องบินที่ทั้งทันสมัยและคุ้มค่าเพราะไม่ต้องลงทุนในระดับสูงเท่ากับการซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง F-35 แต่ก็ยังได้ความสามารถที่เพียงพอต่อการป้องกันประเทศ การซ่อมบำรุงและการฝึกนักบินก็ยังสามารถต่อยอดจากโครงสร้างเดิมที่ไทยมีอยู่แล้ว การเปลี่ยนผ่านจึงไม่ยุ่งยากมากนักในด้านราคา F-16AM มีความน่าสนใจมากเพราะจากการอัปเดตข้อมูลปี 2025 ราคาต่อเครื่องของ F-16AM อยู่ที่ประมาณ 15-30 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 900-1,100 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับสัญญาและแพ็กเกจการอัปเกรดที่เลือกใช้ หากเทียบกับการซื้อเครื่องบินขับไล่ใหม่แบบ 5 Generation อย่าง F-35 ที่มีราคาสูงกว่า 70-80 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง F-16AM จึงกลายเป็นทางเลือกที่ประหยัดและคุ้มค่ากว่า โดยเฉพาะกับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ยังต้องการความพร้อมทางการทหารอีกสิ่งที่น่าสนใจคือการที่ไทยกำลังเจรจากับสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับการจัดหาชุดอัปเกรดและการสนับสนุนด้านอะไหล่และการฝึกทำให้การได้ F-16AM ไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความร่วมมือทางการทหารระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นการมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งก็ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านในภูมิภาค อย่างเวียดนามที่กำลังพัฒนากองทัพอากาศด้วย Su-30 หรือมาเลเซียที่มีสุ-30 MKM และกำลังพิจารณาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ไทยเองก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ทัดเทียมและไม่ตกขบวน F-16AM จึงเป็นตัวเลือกที่ช่วยให้ไทยยังคงรักษาสมดุลทางอำนาจในภูมิภาคเอาไว้ได้นอกจากนี้ F-16AM ยังถูกออกแบบให้รองรับการเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบลิงก์ 16 ซึ่งเป็นเครือข่ายการสื่อสารทางทหารที่ทันสมัย สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างเครื่องบินกับหน่วยภาคพื้นหรือเรือรบได้แบบเรียลไทม์การมีระบบนี้ทำให้การปฏิบัติการรบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถประสานงานกับพันธมิตรต่างชาติได้สะดวกยิ่งขึ้นหากมองในมุมการใช้งานจริงของกองทัพอากาศไทย F-16AM จะสามารถเข้ามาทดแทนฝูงบินเก่าที่ใกล้หมดอายุการใช้งาน และยังช่วยยืดอายุการใช้งานของโครงสร้างเดิมให้นานขึ้นอีกหลายปี เครื่องบินรุ่นนี้ยังสามารถอัปเกรดต่อไปได้ในอนาคตหากมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเช่น ระบบเรดาร์ AESA หรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่าเดิมสำหรับการประเมินสมรรถนะในปี 2025 ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายมองว่า F-16AM ยังเป็นเครื่องบินที่ตอบโจทย์การรบระดับภูมิภาคได้ดี แม้อาจไม่ล้ำสมัยเท่ากับเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ แต่ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าความพร้อมในการบำรุงรักษาและการสนับสนุนจากพันธมิตรจึงทำให้ F-16AM กลายเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าและเหมาะสมสำหรับประเทศอย่างประเทศไทยสุดท้ายนี้สำหรับแฟนๆที่ติดตามรีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินรบ หากคุณมองหาเครื่องบินที่สมดุลระหว่างสมรรถนะ ความทันสมัยและราคา F-16AM คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน มันไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางการทหาร ความมั่นคงและความพร้อมของประเทศไทยในเวทีโลกอย่าลืมกดติดตาม Auto Review เพื่อไม่พลาดข้อมูลรีวิวเจาะลึกทั้งในเรื่องของยานพาหนะ เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องครับ